ของสโมสร Rotary pranburi นะขณะนี้เราอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี ประชุมโรตารี่ในสากลโลก
ขณะนี้เราอยู่ในห้อง House of Friendship ก็มีผู้คน
ไม่จ่ายต้องไปตาม
จากหลากหลายประเทศ
ค่ะ
เข้ามาร่วมกันนะครับ จะเห็นประเทศชุดแต่ละชุดประจำชาติก็มีมากมายเลย
มีทั้งแขกมีทั้งเอ่อเกาหลีมีญี่ปุ่น
จีนเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่ง
มีฝรั่ง มีหลาย ๆ ประเทศ
คนไทยไม่ใช่ส่วนมากนะเนี่ยในห้องนี้
ทั่วโลก คนไทยนี่น้อย มีแต่คนต่างชาติทั้งนั้น ดอกไม้จัดสวยเลย ดูดอกไม้
咱来换机仔较紧啊。
มาสี่ได้ มาแล้วไม่ใช่ว่าไอ้ที่ไม่ได้มา
อันนี้ของสโมสร Rotary Club of Coimbatore Central ในประเทศอินเดียเขาก็มาเปิดบูธสำหรับกิจกรรมของเขานะครับ สม- สมาชิกเขาก็เลยมาร่วมถ่ายรูปในงานนี้ด้วยก็แสดงให้เห็นถึงโครงการที่มีหลายร้อยหลายพันโครงการของแต่ละสโมสรทั่วโลกนะครับ ที่อามาจัดบูธเพื่อจะโชว์โครงการของแต่ละสโมสร ซึ่งดูแล้วก็ดูไม่หมดนะครับ มีมากมายจริงๆอันนี้จุดขายของครับพวก souvenir เนคไท แผ่นป้าย แบช ต่างๆนะครับ คนเลยเยอะเป็นพิเศษ
Also representing Cook Islands. Nicaragua. Niger. Nigeria.
ไทยรวมเลือชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วม
That, my friends, brings us to the end of the flag ceremony. And now, ladies and gentlemen, please welcome back to the stage the C D M Dance Troupe.
ค่ะตอนนี้ก็ได้ออกมาจากห้องประชุมนะคะ วันนี้เขามีการจัด โรตารี่สากอะไรนะการการประชุมของโรตารี่สากล ทั่วทั่วโลกเข้ามาประชุมกันที่เมืองทองธานี ก็รู้สึกปลาบปลื้มดีนะคะ ที่ปีนี้ดิฉันได้เป็นนายก แล้วก็มีการจัด งาน ประชุม convention ดีใจมาก
อ่าวันนี้วันวันนี้นะเรามาประชุมเป็นวันที่สองแล้วที่เมืองทองธานี นะคะ แต่ว่าเออวันนี้
มาดูความอลังการเขา
เออ
พิธีเปิดมันใหญ่โตแค่ไหน
ใช่เสียดาย
เราไม่เคยไปเมืองนอกเราว่า เขามาจัดเมืองไทยก็
ใช่ เสียดายสมาชิกสมาชิกไม่มาไม่ไม่มาร่วมประชุมด้วยนะ เสียดายบอกสมาชิก
โชว์หน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
แขกเยอะ
ป้ายนู่น
อ่ามีป้ายค่ะ ป้ายนายกนะคะ ป้ายพร้อมด้วยป้ายอดีตนายก
มีไอ้บัตรเออ มีบัตรแถม บัตรรถไฟแถมฟรีด้วย
ถ่ายรูป
ตอนนี้กำลังเข้าสู่ session ของการประชุมในวันที่สองนะครับ
Rotarians and friends, please join me in welcoming Gillian Sorensen.
Who uh, was the latest speaker that week, or what project had been undertaken by his club in Michigan in the United States. I understood from a young age that his Rotary friends were special and that their civic service was meaningful. Later in New York, as I moved ahead in my United Nations career and had additional
But very powerful. And it's, it's very exciting to get involved with tiny things because you feel so strong, you can handle that. Everybody feels strong when you're dealing with the small things. And that's what we are. We can start with small things. And each one of us doing small things together, it becomes a huge big thing.